กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ map โลกน่ายิ้มนะ วันนี้นะเราก็จะมาอยู่ใน map นี้นะ ตัวนี้ มาดูกันดีว่าผมจะเอาชีวิตรอดนะครับ ใน map โลกน่ายิ้มนะฮะได้หรือเปล่านะครับ แค่เห็นด้านนอกก็รู้สึกหมดหวังแล้วนะครับ เราจะไปดูกันเลยว่าผมจะรอดหรือเปล่า อย่างไรเราต้องหยิบของที่เราต้องใช้กันก่อนเลยนะครับ ไปฮะหวดเลยครับหวดเลยครับ โกโจฮะโกโจฮะโอ้เอ้ยเอ้ยไม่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 เอาแล้วฮะเอาแล้วรอรอรอฮะรอฮะทุกคนรอฮะรอฮะเอาฮะเราตีฮะโอเคฮะเขาไม่รอฮะ The mountain อะไรเนี่ยโอเค อะไรอะเกิดอะไรขึ้นนะ ภูเขาถล่มอ่ะโอเคโอ้โอ้ The shaking shaking the shaking อะไรอะภูเขาถล่มอ่ะ เอาละฮะทุกคนภูเขาถล่มฮะ Get up get out <laughs> get out get out เอาละฮะภูเขาถล่มฮะด้านนอกเขากำลังเอ่อต่อยกันอยู่นะอืมเขากำลังต่อยกันอยู่เลยนะ The mountain นั่นไงฮะ flooding flooding มาฮะ เอาไม่ใช่อ๋อน้ำท่วมน้ำท่วมโอ้ โอ้โหนะครับโอ้โอ้สั่นสั่นเป็นเจ้าเข้าแล้วฮะตอนเนี้ย แล้วฮะเฮ้ยเพื่อนมีคาตานะด้วยเอาเรียบร้อยครับเพื่อนไปแล้วฮะ อ่าด่านใหม่ฮะด่านใหม่ด่านใหม่ แต่เอ้ยแต่ทำไมด่านใหม่มันดูแปลกๆเนี่ย ขึ้นทางนี้ได้ไหม น่าจะได้นะครับทุกคน มันมีปุ่มอยู่มันมีปุ่มอยู่นะครับ take to the อะไรสักอย่าง น่าจะไปได้แล้วอ๋อนี่อ๋อเรากดปุ่มถึงจะผ่านไปได้ฮะ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะ เฮ้ยมีเพื่อนถือกล่องของขวัญด้วยฮะ ละฮะ โคตร sigma boy sigma boy sigma boy อะไรทีเดียวเออเพื่อนเขาไปอยู่ในนั้นได้ไงเฮ้ยอ๋อไม่ใช่เพื่อนนะเป็นอ่าอะไรอะเป็น เอ็น พี ซี ฮะเป็น เอ็น พี ซี Where are you Who are you survival อ๋อกูรักอ๋อเขาหมายถึงคุณเป็นใครอ๋อประมาณนั้นอะ โอเคฮะทุกคน มี ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนักวิทยาศาสตร์นะครับ เอ้ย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 มีมีคนกลายร่างฮะมีมีคนกลายร่างแล้วครับ เอาละเอาแล้ว เอาละเอาละเอาละฮะ เอาละเอาละผมรู้สึกแปลกๆเพื่อนเอาไงเอาไงเพื่อน เอาละฮะตอนนี้ ผมเนี่ยต้องกระโดดลงไปให้ได้ฮะ หนึ่งรอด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 นะครับเรามาถึงจุดสุดท้ายแล้ว เรามาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน เราก็ยังรอดมาได้อยู่นะครับไอ้หน้ารอของเรายังรอดมาได้นะครับ แต่ว่าเกมมันไม่มันไงเราต้องไปใส่เดียวฮะเราต้องไปใส่เดียวเออไม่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 กลายร่างเรียบร้อยฮะเรียบร้อยมีความสุขเลยฮะมาฮะมาเหยื่อ โอ้โอ้โอ้ เราต้องไปหาเหยื่อกันก่อนนะครับทุกคน ไม่ต้องห่วงครับเราเดินผ่านสีขาวได้สบายๆเลย นี่ฮะเรามีเพื่อนด้วยครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาเหยื่อนะครับนั่นไงฮะผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ได้แล้วฮะได้แล้วฮะได้แล้วฮะไปด้วยกันเลยฮะโอ้โหลงไปด้วยกันเลยฮะ ลงไปด้วยกันเลยฮะโอ้โห ตายฮะตาย จะรอดไหมเนี่ย ไป มาฮะมาฮะตีฮะตี ตีฮะตี โอ้ไม่ไม่ไม่ผมโดนจับผมโดนจับโดนเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยมีความสุขเลยครับผู้คน ไปฮะไปไปเอาไปสังหารคนนั้นต่อครับ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โดนแทงโอ้โอ้ โอ้โหดูแทงซะแบบ ขนาดนี้เลยครับทุกคน แทงซะขนาดนี้จะไปรอดได้ไง ไป เอาไปต่อฮะไอไอฟิตนี่ยังอยู่นะไอฟิตนี่ยังอยู่มันยังมีคนเออตุยไปเรื่อยๆนะครับยังมีคนตุยไปเรื่อยๆเอาดิครับเอาดิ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 มามาเอาดิมามาเรียบร้อยฮะเบคอนไปแล้วโดนโกโจหวดไปฮะเอาเรียบร้อยเอาเพื่อนไปเรียบร้อยฮะหนึ่งคน เพื่อนไปแล้วฮะหนึ่งเราต้องหวดกันก่อนฮะหวดหวดหวดกันก่อนครับหวดหวดหวดกันก่อนฮะหวดให้ไม้หักฮะเพื่อให้เกิดความมันนะฮะเราต้องหวดให้ไม้หักครับทุกคน เอาละฮะเอาละฮะเอาละฮะเกิดการเกิดการเต็กช่างฮะตีกันนอกสถาบันฮะเอาละฮะโฟคิงสองเข้าแล้วครับ เอาละครับโอ้โอ้ เอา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 ค้างครับค้างค้างอ๋อรอดรอดฮะเกิดการชุลมุนฮะรอบนี้โอ้โหมันได้พวกไปเลยฮะสามคน มันก็มีเพื่อนใช้หอกแข็งอยู่นะครับผมเออเอาละฮะเอาแล้วเอาแล้วไอ้ฟิตโดนแล้วฮะเอาละฮะเอาละเอาละฮะเอาละฮะตอนนี้เอาละฮะเกิดเกิดการปะทะครับเกิดการปะทะเกิดการปะทะครั้งใหญ่ฮะ เอาละฮะโอ้โอ้เรียบร้อยฮะโอ้โหโดนไปแล้วครับสามคนโอ้โหเคนโดนไปแล้วนะโอ้เรียบร้อยครับวงแตกครับวงแตกไม่น่ารอดฮะ อย่างนี้ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดแน่นอนฮะอย่างเงี้ย โอ้ไม้ไม้พังแล้วด้วยไม้จะพังแล้วไม้จะพังแล้วฮะ ไม้จะพังแล้วไม้จะพังแล้วมันหลุดออกมาด้านนอกแล้วมันหลุดออกมาด้านนอกแล้ว โอ้ไม้จะพังแล้วฮะนี่นี่หัวจนไม้จะหักแล้วนะฮะเอาละเอาละมันเอาแล้วมันเอาแล้วเอาละฮะเอาให้สุดเลยฮะเอาให้สุดเลยฮะไอเคนหนีแล้วไอเคนหนีแล้ว ตามให้หัวตามให้หัว เราหวดมันไม่ได้ฮะเรามีคนเดียวฮะต้อง ไปฮะไปฮะ ไม้หักแล้วฮะตอนนี้ไม้จะหักแล้ว เอาละฮะโกโจติดเชื้อแล้วร้อยฮะ ต้องตีฮะต้องตีต้องตีฮะ ต้องตีฮะต้องตีโอ้ยโอ้ไม้ไม้ไม่รอดแล้วไม้ไม่รอดแล้วไม่ไม่ไม่โกโจมาจับผมละ ผมต้องรีบทำอะไรสักอย่างก่อนนะฮะคุณผู้ชม วันนี้ผมจะเอ่อไม่รอดกลับไปนะผมต้องรีบทำอะไรสักอย่างโอ้ไม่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 ทำอะไรอะทำอะไรอะปีนอะไรอย่างเงี้ยไม่น่ารอดเอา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 แล้วฮะเรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะกลับมา ทำการเก็บของใหม่นะครับ อะไรเนี่ย ภูเขาใกล้ถล่มแล้วฮะอีกแค่ไม่กี่แค่ ไม่เท่าไหร่แล้วภูเขาก็จะถล่มแล้ว มี อะไรเจ๋งๆให้ผมไหมมีคาตานะคาตานะอันนี้ damage damage โอ้ speed ช้าอันนี้คาตานะหอกก็หอกก็อืมหอกก็โอเคนะครับทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ผมนั้นเงินสองร้อยสองร้อยกว่าเนี่ยมันก็ไม่มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่ตอนนี้ภูเขาถล่มเรียบร้อยแล้ว เราทำอย่างเดียวฮะ อยู่ด้านในฮะ ออกไปไม่ได้ฮะออกไปไม่ได้ ตอนเนี้ยภูเขาถล่มฮะ ทุกคน ถือว่าเป็นโชคร้ายนะครับ The Mountain นะครับ ตอนเนี้ยนะครับ โอ้เรียบร้อยฮะ คนที่อยู่ด้านนอกฮะ ไม่รอดฮะ โอ้ถล่มลงมาขนาดนี้จะจะรอดได้ไงนะฮะ อ่ะ ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับ map โลกน่ายิ้มนะ ก็เป็นการเปลี่ยน map บ้างนะใน Roblox ก็ถือว่า map นี้ก็สนุกใช้ได้นะสำหรับ map นี้นะอ่าแล้วภูเขาถล่มอีกแล้วนะฮะ เอาละ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู ไว้เจอกันใหม่นะครับ See you again.